ครับสวัสดีครับก็ช่องนายรถไถซิ่งนะครับ นี่ครับได้ข้อต่อเพลามาใหม่ครับเป็นเหล็กรอ นี่ครับ เป็นเหล็กรอธรรมดา ก็ว่าจะหาซื้อเหล็กที่เป็นเหล็ก เหนียวนะครับเหล็กงอได้นะครับไม่มีนะครับ นี่ครับถอดออก จะใส่ข้อต่อครับนี่ ครับ เพลาตัวนี้นี่ครับต้องถอดสลักตัวนี้ครับนี่ แล้วดัน เข้าไปครับเข้าไปรูข้างในนี่ว่าเพราะว่า มันกว้างเกินครับใส่ข้อต่อเข้าแล้วมันกว้างเกินต้องเอาเข้าไปสัก หน่อยนึงครับ นี่ครับล้อก็ ทำสีครับนี่ จะทำสีส้มเหมือนเดิมแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยว รอดูตอนใส่เสร็จนะครับเดี๋ยว ใส่เสร็จแล้วจะขี่ออกไปนาครับ นะครับ รอน็อตอยู่ครับนี่ตอนนี้รอน็อตอยู่ ก็ใส่ข้อต่อเพลาเข้าแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้านะครับ นี่ครับใส่ข้อต่อเพลาเข้าแล้วเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ดูมุมนี้ครับ กระทะก็ ทำสีใหม่ นะครับ กระทะก็ทำสีใหม่ นี่ครับ ข้อต่อ ก็เป็น เหล็กหล่อนะครับ ก็ไปหาซื้อแบบที่เป็นเหล็กเหนียว เป็นเหล็กที่มันไม่แตกนะครับที่มันงอได้นะครับ หาทั่วเลยไม่มีครับหายากมากเลยครับ ก็ถ้าสั่งเอาตามเพจอะไรต่างๆน่าจะมีอยู่ครับแต่ว่า หาซื้อตามร้านยากมากเลยครับ ก็ เลยเอาแบบนี้มาใส่ไปก่อนครับนี่ ครับ ก็ไม่ได้วิ่งเร็วก็ใส่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ได้วิ่งเร็ว แต่ถ้าวิ่งเร็วเนี่ยไม่แนะนำนะครับข้อต่อแบบนี้อย่า ถ้ารถวิ่งเร็วนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใส่นะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่แตกตอนเราวิ่งเร็วนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่เคยเจอมาส่วนใหญ่มันจะแตกตอนเรา บรรทุกหนักๆแล้วก็ ติดลม หรือรถติดลมอย่างนี้ครับมันแตกมันส่วนใหญ่มันจะแตกตอนนี้ครับ นี่ครับ ก็ ใส่เข้าแล้วมันก็ดู นี่ครับดูโหดๆขึ้นอยู่นิดนึงครับ เดี๋ยว จะถ่ายตอนวิ่งให้ดูอยู่ครับ ตอนวิ่งกลับนะครับ วิ่งไปทางนู้นครับ เดี๋ยวตอนวิ่งกลับถ่ายให้ดูครับ นี่ก็ออกมาดูข้าวอีกครับ ข้าวก็ใกล้เริ่มแล้วครับ เริ่มเหลืองๆแล้วครับ เหลืองมากแล้วครับ แต่ว่ามันปีนี้มันทำไมมันสุกช้ามากเลยครับ ปกติเนี่ยถ้าเม็ดมันเต็มนี่แป๊บเดียวมันเหลืองหมดเลยนะครับ แต่ปีนี้มันช้ามากครับ นี่ครับ ว่าจะซื้อท่อใหม่ครับนี่ นี่ครับ ใครพอรู้ว่าร้านไหนเพจไหนขายท่อสวย ก็แนะนำได้นะครับ ว่าจะซื้อท่อที่ไหน จะเอาเป็นทรงแบบทรงขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่พามาดูทรงรถที่ใส่ข้อต่อแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เครื่องก็ยกขึ้นนะครับ นี่เครื่องยกขึ้น มันก็สูงๆ เห็นไหมครับ มันสูง สาเหตุที่ใส่ข้อต่อนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือ ตอนวิ่งไปในทางนี่ครับ แล้วมันไปเหยียบขี้ควาย มันกระเด็นเข้าตาครับ กระเด็นใส่หน้าเลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู ล้อเดิมๆ ดินมันจะกระเด็นมาตรงนี้ครับ นี่จะเข้าตรงนี้เลยครับ ล้อที่ยังไม่ได้ใส่ข้อต่อ ส่วนใส่ข้อต่อแล้ว มันมาตรงนี้ครับ คราวนี้มันกระเด็นใส่ตรงนี้ครับ ไม่โดนตัวเรานะครับ ก็มันก็มีประโยชน์อยู่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ อ๋อ ลืมไปครับ มี เดี๋ยวรอคลิปหน้าดีกว่า รอคลิปหน้าดีกว่าครับ มีคอมเมนต์หนึ่งให้รีวิวใต้ท้องว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ